สวัสดีค่ะ มิเชลนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาลองทำอาหารบราซิลนะคะ ที่มีชื่อว่า Pamonha นั่นเอง ซึ่งอาหารบราซิลชนิดนี้นะคะ ก็จะมีวัตถุดิบวัตถุดิบหลักนะคะ ก็คือข้าวโพดอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ต้องมาพร้อมเปลือกด้วยนะคะ เพราะเวลาทำเสร็จเราจะต้องใช้เปลือกในการหุ้มค่ะ แล้ววัตถุดิบของเราในวันนี้มีน้อยมาก มีเพียงข้าวโพด น้ำตาล แล้วก็เนย แล้วก็น้ำเปล่านะคะ มีแค่นี้เอง มีแค่สี่อย่างเท่านั้น ก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนตัวแล้วยังไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะมาลองทำครั้งแรกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเชิญรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือเราต้องเอาข้าวโพดมานะคะ ชึบ เสร็จแล้วตัดหัวตรงนี้ทิ้งก่อน ตรงด้านที่มันไม่มีขนๆนะคะ จากการศึกษาและดูคลิปมา แล้วก็ได้เรียนรู้จากที่บราซิลนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งส่วนนี้ไปเลย ต่อไปนะคะ เราต้องแกะใบๆข้างนอกตรงนี้ออกมานะคะ เพื่อที่จะไปห่อต่อนะคะ แกะออกมาเลย อ่าถ้าเราหั่นตื้นไปนะคะ มันก็จะแกะไม่ออก ก็ต้องหั่นอีก ทีนี้มันลอกออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงขนตรงนี้ออก ชึบ ทิ้ง ลอกออกให้หมดเลย โอเค ก็จะได้แล้วนะคะ หนึ่งอัน เสร็จ อันนี้นะคะ เราต้องเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้ต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ข้าวโพดออกมา แล้วก็พร้อมกับเปลือก อ่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาข้าวโพดไปล้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเปลือกไปต้มกัน โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอตอนต้มเลยค่ะ โอเค เราก็ล้างใบแล้วก็ล้างข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะเอาใบมาต้มกันนะคะ ทั้งหมด ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ต้มในน้ำร้อนเลย ใส่เข้าไปเลย ต่อไปนะคะ ระหว่างรอใบที่เราเอาไปต้มนะคะ เราก็จะมาหั่นรอกันค่ะ นี่ พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาหั่นเลย หั่นลงไปตรงๆ ต่อไปนะคะหลังจากที่เราขูดข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเข้าเครื่องปั่นเลย แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดเดียวนะคะ ให้พอปั่นได้แค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็ปิดฝา ปั่นเลย ก็เดี๋ยวเราปั่นให้เสร็จแล้วมาเจอกันอีกทีนึงค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาหลังจากที่เราปั่นออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เยอะมากๆเลย ต่อไปนะคะจะทำการปรุงกัน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Pamonha ที่บราซิลมีหลายแบบมาก มีทั้งแบบหวานและก็แบบคาวนะคะ แบบหวานเนี่ยก็จะมีใส่น้ำตาลกับหรือไม่บางอันก็จะเป็นหวานใส่ชีส แล้วก็มีเค็มใส่ชีสด้วยนะคะ เขาจะใส่ชีสเป็นแท่งๆนะคะ แล้วก็แบบคาวก็จะมีเขาจะใส่เกลือเขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่เป็น Linguiça ก็เป็นไส้กรอกของบราซิลนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นใส่พวกไก่หรือเนื้อนะคะ อันนี้แล้วแต่รสชาติเลย แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำรสหวานกันค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลก่อนเลย อ่า ประมาณนี้นะคะ เทเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เนยละลาย หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เกลือนิดเดียวเท่านั้น ให้มันมีรสชาติเค็มนิดหน่อย อ่ะ นิดเดียวพอ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน โอเค ต่อไปก็ถึงขั้นตอนที่คิดว่ายากที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดแล้วนะคะ ก็คือการห่อนั่นเอง เราจะต้องเอาใบนะคะ ที่เมื่อกี้เราต้มไป ห้า นาทีเนี่ย เอามือวางพับเข้ามาให้มันประกบกันนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วตรงแหลมๆเนี่ย พับขึ้นมาให้พอดีกับ ตรงหัวมันนะคะ ตรงนี้ อ่ะ พยายามจับให้มันแน่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวห่อแล้วมันจะทะลักออกมา โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะตักไส้ ตักไส้เข้ามาข้างในเลย อืม อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ ปกติไม่เคยทำมันก็เลยหน้าตาไม่ค่อยเหมือนของจริงเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้เสร็จกันเลยนะคะ ห่อยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะค่อยๆหย่อน Pamonha ลงไป อ่ะ แต่พอหย่อนเสร็จนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาที หรือว่าจนเปลือกเนี่ยมันเหลืองๆนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูพร้อมๆกันอีกรอบนึงค่ะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอาไปต้มทั้งหมด สี่สิบ นาที ก็จะสังเกตดูว่าเปลือกมันสีอ่อนลงนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะมาแกะดูแล้วก็ชิมดูนะคะว่าจะสำเร็จไหม โอเค เดี๋ยวลองดูเลย ยังร้อนอยู่เลย อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปอันนี้นะคะ พอดีเปลือกข้าวโพดมันหมด แล้วก็เลยเอาไปลองเอาไปนึ่งดู แต่ที่บราซิลไม่มีแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้ได้เหมือนกันไหม อ่า นี่ มาแล้ว อันนี้มันอาจจะดูเหลวไปนิดนึงนะคะ ของจริงเนี่ยมันจะเป็นก้อนกว่านี้ ต่อไปถึงเวลาชิมแล้ว อ๋อ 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 ร้อนมากเลย <laughs> แต่ว่ารสชาติเหมือนกับของที่นู่นเลย แสดงว่ารอบนี้เราไม่เฟลนะคะ ต่อไปเดี๋ยวลองชิมของอันนี้ดู ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สรุปก็คือความจริงเราไม่ต้องมานั่งห่อแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าของบราซิลเนี่ยเขาทำแบบนี้เป็น traditional ของเขานะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ดังมากๆ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้ของการทำ Pamonha นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำเมนูไหนเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ